สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับ ดอนคิงคนหลังเขากับวิถีชุมชนคนหลังเขานะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ผมก็ติดงานหลายอย่าง ทั้งงานรถไถแล้วก็งานที่สวนที่นาตัวเองนะครับ แล้วก็ทำคอกวัวให้ตาครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เนิ่นนานผ่านมาหลายวันแล้วครับ ฝนก็ตกทุกวันนะครับ จนออกติดตามช้าง ก็ไม่ค่อยได้เจอช้างนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่ผมไปผลักดันเมื่อคืนนี้ครับ ก็อยู่ที่ชุมชนบ้านโคกเพชรนะครับ เป็นช้างฝูง จ้องจะออกมานะครับ กินข้าวของของพี่น้องชุมชนนะครับ ไปดูเหตุการณ์ที่ผม เฝ้าระวังได้ผลักดันนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวเล่นกับตาหยามด้วยนะครับ ไปรับชมกันครับ ก็มีช้างครับออกมาหากินฝั่งทางด้าน ตาหยามนะครับ มี พระอาจารย์อยู่ที่วัด ได้เห็นนะครับ ก็เลย แจ้งผมผมก็เลยออกมาดูกับตากับยายครับ รอลุ้นกันครับว่า จะเจอหรือเปล่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้
อยู่ข้างหลังกระท่อมนี่
อยู่หลังเตียวไผ่ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง ข้างกระท่อมเลย ผมดับไฟไว้ ผมไม่ฉายไฟนะ
อยู่ตรง ตรงหลังเตียวไผ่ตรงข้างกระท่อมถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คาดว่าจะเป็นตัวเดียวที่ช้างฝูง
เสียงตัวเดียวเหรอ เสียงตัวเดียวเสียงตัวเดียวนะตรงนี้นะแต่ฝูงไม่เห็นหรอก
บอเสียง
แต่แต่น่าเหลือมว่าไอ้เสียงหลายตัวอยู่
อยู่ตรงนู้นเลย เสียงตรงนู้นยินเสียง
ตอนจบมาใส่ที่แรกเสียงดึงไหวทางด้านนู้น
ตอนนั้นคนคนละตัว คนละตัวกับตัวนี้
น่าจะแยก
อืมคนละตัวกับตัวนี้
มันเริ่มแตกกันนะ
อืม เพราะ
ถ้าพูดจริงๆมันเริ่มแตกกัน
พอตรงลุงลุงแพงกับตัวนึง
อืม
ตรงลุงแพงตัวน้อยงาตรงลุงแพงกับตัวน้อยงาตัน
อืม
ที่แรกมันตื่นอะไรตรงบน มันร้องเสียงลั่นหมดเลยดิ
เนี่ย
สงสัยมันอัด
นักในเสียงตุบๆอยู่นี่
เออ เลยวิ่งไป
แต่ไอ้หลังกอไผ่ไปมันเกรียนดิ
ครับ
ลงลง
ช่างนะ
ยินเสียงแต่อาจารย์ว่าเสียงแต่มาร้อง ไอ้ท่านนะ
เราชาจะมาตายเลย
ตัวเล็กอันตรายที่สุดเลยตอนนี้
อืม
เออขี่มอเตอร์ไซค์ยังวิ่งได้
ตัวตัวอยู่กระท่อมลุงแพงกับตัวบ่ใหญ่ลุงแพงตัวน้อยๆงา
อืมตัวเล็ก แต่ที่ดอยน้อยแต่มันอยู่ตะฝั่งตะวันเออออก
งาตัวต่ำถึงลุงแพง งางาตัน
โอ้ยตัวที่เราเรียกนะ
ครับที่ดอยเล็ก
อืมที่เราเรียกมันวิ่ง
กำลังลายเลย
มันไล่อยู่แล้ว มันตั้งท่าสู้ตั้งแต่
ผมกลัวไม่กลัวอะไรละกลัวพวกไปหากงขนามผมแล้วเด้อข้างบนนี่
ไกลๆนู่น
ตัวตัวนู่นแหละ
ตัวที่ดึงไม้ที่แรกอะ
ที่เองได้ยินที่แรกยิงใหม่ที่แรกที่ป่าคอยอุทิศ
ช้างน่าจะแยกกันครับเป็นช้างฝูงนะ
ต้องถูกต้องมันอยู่ติดเอข้างขนามผมนี่ตัวหนึ่ง เดินสากสากอยู่นี่
ยิงยิงเข้าใจว่าจะเข้าป่ามาในอุทิศเลยเนาะ ตะกี้
โอ้มันดึงดังเนาะ
อืมดังปัว ปัว
สองสองสองอยู่ด้วยกันเนี่ย
โล่งเลยนะ
น่าจะไปทาง กิโลเจ็ดนะ
ผมเข้าตรงนั้นเองเนี่ยผมเข้าค้นตรงนั้นเอง ที่นักคิงได้กินนั่นแหละ
เออ
เออเข้ามานี่เองเข้ามานี่เอง โอ้ตรงไหนเนาะ
ฟังฟังฟัง ฟังเสียงก่อนด้วยเพราะว่าเหมือนช้างมันเพิ่งออกมา
มันก็หัก
เห็นว่าตะกี้เห็นเลยนี่
ก็นี่ไงมันลอยมันเข้ามานี่ผมตามมาดิ
เนี่ยช้างกำลังลงมานี่มาไวเลย
นู่นครับ นู่น
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
ไปแล้วครับ นู่นครับ เข้าป่าชูขาแล้วครับ เร็วมากนะครับ หลบทางนั้นทีหลบทางนี้ทีพี่ครับ ขนาดคนลัดฝั่งนั้นฝั่งนี้เขาก็หลบ พยายามจะออกมากินจนได้ล่ะครับ ถึงไหนเราไม่รู้ครับ มองมาชัดเลยครับ น่าจะถึงนี่แล้ว นู่นโอ้โหเร็วมากเลยครับ ไม่ทันครับ นู่นครับ กลิ่นแรงนะครับ นี่ครับ ออกไปออกไป อยู่ในนี้ครับ
อย่างเร็วเลยนะคิงเอ้ย
ครับผม
เนี่ยเอเข้าปายุคาไอชายคลองแล้ว โหโคตรเร็วเลยเห็น จากนู่นโอ้โหวิ่งอย่างเดียวเลย
ไปแล้วครับ นู่นครับ ยีสู้กับเจ้าหน้าที่ครับ <laughs> เร็วขนาดเลย
โอ้
ข้ามแล้ววะ
ครับ น่าจะมากับฝูงครับ
ตัวไหนนี่
ไม่มีฐานของอาจารย์งาไหว งาไหวยาวจะ ห้าสิบเซนนี่แหละ
เออ โอ้เร็วขนาดเลยวะ
ไม่
ลอยออกจนได้เนาะขนาดเฝ้าอยู่จนตั้งหลายทางไหม
งาวนไปวนมาให้เขาลงลอยออก ลอยน้อยเต็มเลย
โอ้ถั่ว
เดินมาจากนู่นเลยฟางฟูนี่มาจากนาตะเกียบมาป่ายางหนองเพิ่มมานี่
อืม
แต่ตัวหนึ่งแวะไปนู่นเนี่ยแวะไปหาตะแพง งั้นแสดงแสดงว่าคนละฝูงกับฝูงนี้นี่
แพงน่าจะตัวนี้แหละ
ครับ เออเลยครับตัวนี้ก็มีงาน ครับงาหวายแค่แขนหนึ่งนี่แหละงานนี่น้อยงาจะ จำด้ามมีดเลยครับนี่แหละครับนี่แหละงามัน เป็นงาหวาย
แม่
โอ้เปียกหมดเลยวะ
กูจะได้รับได้นอนบ่นี่
ไปเที่ยวหาตากันครับ ไม่ได้มาหาตานานแล้วครับ แห้งแล้งมากเลยครับปีนี้ ฝนฟ้า ตกได้ก็ไม่มีน้ำครับตกแทบทุกวันนะครับ ไม่รู้ตากับยายทำอะไรอยู่ครับ ทำไร
อ้าว ทำสะพานเอง
สะพานเป็นไร
ทำฮักแล้ว
อ้าวน้ำยังไม่มีเลยที่ตายสะพานนะนี่
ฮะ
น้ำยังไม่มีเลยที่ตายสะพานนะนี่
ไปเอง
ซ่อมแซมสะพานนะครับ
วันมาแล้วนี่วัน
มาเอง
นี่แหละมัน
กระจนนั่นเด้
งานหลาย
งานหลาย ทำไรมัน
เนิบนั่นแหละ ตรงนี้เอง
ได้ปลาไหม
ทำไมก็ได้มัน
เอา ก็นอนในปีแล้วมันกระโดดขึ้นมาหาตัว
ว่าเอ๊ะ เฟกว่าดีกัน
เออก็มัดเปีดีๆก็นอน ดีๆเนาะมันก็กระโดดขึ้นมาหาดอก โอ้เขางามตัวเนี่ย
ฮะ
เขางามตัวเนี่ย
ไหนงาม
นี่แล้ว
เออกระดองกระเด็นเพราะมันอะไรนี่
บ่ได้มาตั้ง เกือบสิบวันตัวนี่
จิตติดบัวแล้ว
ฮะ
จิตติดบัวแล้ว จิตติดบัววันเนี่ยไม่ได้มา
เฮ้ยมาอยู่แต่บ่ได้แวะ
ดูน้ำนี่
มาเลยช่างให้ตั้งคืนหนึ่งไม่รู้นี่
สั่งยังไง
ช่างเขาป่าทุเรียนเขาน่ะมันจะมานี่เอง
ทุเรียนไหน
นี่เด้ตรงนี้เด้
เมื่อวานมันก็มาตรงนี้
นั่นแล้ว
ตรงนี้ไป ไปกินข้าวนั่น
นี่ ได้ไรเห็นไหมล่ะ
โอ้ยยายไพ่ส่งไฟไม่เห็นมาเอา
มาเฮา
ลูกมันเช่าไปดูเลยโอ้ มันแวะตรงนี้แวะกุ้งสนวนนี่
เออ อ้าวขอกงัวไปไหนเนาะมันจิว่าแต่เนาะมาเบนขอกงัว
แม่นะ วางหรือยังยัง
อย่างเลยอีกสามสี่วันนู่นแหละ ทำไม
เดี๋ยว
มุงนะ
เออ
ไปซื้อนี่
ชื่อ
ซื้อยัง
ยายกวงก็ว่าพอแล้ววะเราไปดูอ่ะเออ
อืม
ไปแล้วไปกันนั่นแหละ
เห็นไหมวะ
กำลังคืน ไอ้หมูว่าจะมาวันนี้ไอ้ ด้วยไม่ยอมจะติดไม่ติดว่ะ
ไม่ติดอีกนี่ อืม ได้อะไรกินข้าว
ตัก
น้ำยังไม่มาเลยทำสะพานไว้เหรอ
อ้าว น้ำมาทำไม่ได้
เอา น้ำมากับกระร้อนลูกหนึ่งกระร้อนปองปองขามไปนอนเอง
โดยรถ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 นี่
อืม
ทำไว้ เขา บ้านว่าผู้เลย
แถวบ้านอันไหน
เนาะ หรือมันกระท่อมไม่เนาะ
<laughs> เสา หลังนกอีลุ่มนะ
หลังนี่หลังนอนทุกวันนี่
เออหลังนกอีลุ่มมันแหละ
ถึงแล้วทุกวันยังไม่ได้สีเลย
อืม
ทำมะ
อันนี้น้ำคือวัดนี้นุ่นเต็มหนองอยู่นุ่น
ขนาดน่ะ
น้าน่ะมี
นี่ ก็ไม่เปิดน้ำมือไปใจ
อ้าวอันนี้คือฝังมาลึกแท้นี่
ไม่ไพ่เอง เขามาเยอะรื่นตัว
ไม่รู้ดอกไว้อย่างนี้แหละ
เออมันนี่แหละไปนี่
เออ ลือทำไม ก็แยกมานี่วะที่นี่
เนอะ
แยกมานี่ก็เลี้ยวไปนี่
ก็ได้
เดี๋ยวยี่ได้เอายามาปลูกเดี๋ยวยี่ลงมาอยู่
ฮะ
ยี่ลงมาเอายามาหว่านอยู่ พอพออยู่ดอกนี่
มืดนะฮะ
พออยู่
พ่อนี่
อืม
ก็ว่าก็ว่าจะพ่ออ่ะ
พอจะได้เอาขึ้นไปมุงหลังคาหลังนกอีหลุมได้
หลักนั่งรุมนะ
นี่เด้
มันแบบ
เกิดหลังคามันรั่วประมาณนี้นั่น
รั่วอ่ะ
เป็นเองมันเหลือก็เอาไปมุงหน่อย ที่ได้ไปตัดไม้มาทำอันนุนด้านหน่อยหลังคาหน่อย
ทำอะไร
ทำหลังคาหลังนกอีหลุมเอง
ทำแบบไหนอีก
เอาก็ทำมุงใหม่ให้มันเต็มนั่น ก็ดูว่ามันมุงได้ครึ่งเดียวนึงนั่น ก็สังกะสีหมดเดี๋ยวตอนนั้นมุงได้ครึ่งเดียวนั่น อันนี้มันเหลือก็เอาไปมุงอันนั้นตัวที่นี่
ว่าหาแต่มันเหลือคือไม่ยากแล้วไอ้เหลือนั่นน่ะ
เหลือ
หา หาแต่มันพอกไอ้นั่น
อืมตรงไหนรั่วแรง
ตรง งัวยืดตรงไหนยืดไม่รู้ บนไอ้ชามาใหม่ทุ่งน่ะ
อืม
แสงสีมันรัวแรงบิดก็ไม่อยู่
เอาดินเหนียวแล้วโอบไป
เออที่แม่น
ปั่นดินเหนียวแน่นอนถึงไปโปะไว้รั่วตรงไหนมันรั่ว
ไม่มีนั่นด้วย ไอ้ที่สูตรคือตะกอน
ที่สุดนะ
อืม ปิดปิดเอา
ลอยโผล่ออกมานี่แล้วนี่มาไ่เห็นขอกงัวนี่กลับไปคืนนี่
ไม่กลับดอกไปออกไปดูเลย
นี่
ชื่อ มัดโอ้ กูกันใหญ่จูใหญ่บนจะไปทางทางงัวนะ
อืม อืม
ปึดไปเลย สองวัน ตัวเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วมันเข้าป่าอันนี้เขามาไล่ให้เขาอยู่น่ะ
เอ้ทุเรียน
เข้าป่าทุเรียนขามคลองไปนู่น ไปงวยกินมะพร้าวน้ำหอมเขาตั้งหลายต้นขามคลองไปนู่นน่ะ
ตรงไหน สับ
หน้าบ้านตะนมนู่นน่ะ
นู่นนะ
อืม
โอ้ก็ไผ่นู่นนู่นนู่นไปนู่น
นั่นแล้วหน้าบ้านฝรั่งเขานั่นตามคลองมันไปขามขึ้นลาดยางไปนั่น
เอาไปฟักฟักนู่นเนี่ย
ก็ขามไปขามมาอยู่นี่แล้ว
อืม
กินกล้วยข้างทางนั่นแค่มีใครรู้กันไหนหรอรถมันวิ่ง
ใครจะไปดูเนาะ
เสียงมันนี่ ยืนกินจนอิ่มหมดแล้ว
อ้าวไม่อิ่มกันละนี่ แล้วเมื่อวานกินห้องด่วนนะวะ
แมวงัวออกคอกนี่
เอาออกกันแล้วกินฟางก่อน เป็นข้าวเขาออก
วัวฟางให้กินนี่นะ
ฟางนี่
โอ้เหมาะเลยเนาะยืนกินเลี้ยงเป็นตับเลยเนาะ ดีไหมล่ะแบบนี้
บดีมันเลย แล้วมันหอบมาให้
โล่งพร้อมนั่นบ่นี่
มันเบิดก่อน
อืม
ถ้าเอามามากมาแล้วมันรุด
ว่าจีวางกับบ่วางจักทีเขามา วิ่งดินเทดินในบ้าน เออเดี๋ยวทำงานพาเขาทำงานเดี๋ยวเป็นอาทิตย์พุ่น
เอามีงานทำก็ดีแล้วดิ
กันเองพอได้หาเงินใช้จังวะ
เออเอาเงินเดือนออกยัง
เดือนออกแล้วเขาแต่บ่พอใช้ รอออกคืนนี่แหละจะออกอีก
คืนนี่นะ
อืม
ทำไมมาออกกลางคืน
มันจะออกคืนตัวเงินประเทศนอก บ่แม่นเงินเมืองไทยเราเนาะ ประเทศนอกเขาให้คืนตัว
เอา ที่ที่ก็ส่งมาในเงินไทยเงินประเทศนอก
เงินประเทศนอกแล้ว
มาเปลี่ยนเอา
อืมมาเปลี่ยนเอา
สั่งกู เปลี่ยนง่ายอยู่แล้ววะเขาเคย
เปลี่ยนง่ายก็ต้องเสียค่าเปลี่ยนอีกดิเสียภาษีอีกดิ
นี่
อืม นี่ไปซื้อโทรศัพท์มาให้ยายอยู่นี่
ว่าสิเงียบเอาไปทางไหนว่าเห็นยายว่าไปเห็น ไอ้กรีดดินให้เขาอ่ะ
อืม
เขา รถใคร รถพวกคันเก่าแหละ
อืม แล้วทีมงานเดียวกันนั่นแหละ
แล้วยังไงนะ
แล้ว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 จะหมู่บ้านมาใส่ปุ๋ยเขายังวะ
เอาใส่ไปทางไหนวะ
นู่นดิแปลงป่าปามนู่น
นู่นนะ
อืม ไว้ใส่ปุ๋ยเขาว่าจะขึ้นมากินเขาด้วยรถจมติด อยู่นั่นเหนื่อยแอแร่เลย
ไปทำมันไปจม
ก็เอาถอยลงไปในคลองนั่นว่าจะเอาปุ๋ยขึ้นไปนั่น
จากประเทศไหนมันจะเอาลงไปคลองได้แต่นั้นก็ครับลงคลองวัดวะ
เกือบ เกือบจะขึ้นมาบ่ได้ตัวหมู่บ้านนี่ เหนื่อยแอแร่เลยกลับขึ้นมาได้เขาบ้านได้แล้ว
ทางไม้ขึ้นกันนะ
เหยียบแรงๆเองกลับไปกลับมากลับไปกลับมาขึ้นปวดเอง
วันเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วเหลือแปลงนี่
มันก็
ว่าจะมาทำแปลงนี่พอดีมีงานรถไถอีกนี่
มันใช้มันมันรุดอีก
อืม
รู้กันไหนนี่
นี่ทางวัดป่า
วัดนู่นนะ
วัดป่าเขาไฟล่มนี่
ใครเอาตรงนี้
ไถป่ายุคาเขา
ไถไปยูคาเขาตัดยูคาแล้ว
ถอยในร่องยูคาเขาเนี่ยยังไม่ตัดเลยยูคาหน่อย
โอ้ โอ้เขาไอ้ไถลงยูคา
ไปนั่งนู่นปะ
ไปไปว่า
โอ้ กระบะมีมะพร้าวไหม
ไปไปบ้านก่อนไปถามยายก่อน ตาก็ไปบ้านไหนที่อยู่ในรู
ต้นมันจะจิบดูปนั่นบ่
ไอ้ต้นมีอยู่ไอ้ต้นนั่นน่ะ
มะพร้าวน้ำหอมน่ะ
ตอนน้ำหอมอยู่ต้นนอกเลยเจ้ามีหน่วยไหมเขาเก็บไปเบิดแล้ววะ
อันไหนน่ะมีไหม
มะพร้าวน้ำหอมมีต้นหนึ่งเองก็ บ้าน
ในบ้านนะ จิไปเอาหน่วยมาเพาะ
จะมันแก่มันอ่อนอยู่
ไปขอผู้ใหญ่ยาวมาเดี๋ยวสามสิบลูกจิปลูกมะพร้าวแล้วอยู่สวนน่ะ
ปลูกไง
มะพร้าวอยู่ก็สวน ก็นากระท่อมน่ะ
พูดนะ
อืม
มันเหมาะไอ้เนี่ยแหละนี่
อ๋อจิเป็นไร
ไอ้นอนอยู่นั่นเนาะ
เออนอนอยู่นั่นน่ะหิวก็มากินรถไม่ได้ห่วงดอกปลูกไว้หลายปานนั้น อ้อยก็มี
กินน้ำเปล่ากินน้ำหอม
เออกล้วยก็มีมะละกอก็มี มะพร้าวก็มีหิวก็มากินรถ
จักมีเกณฑ์
จะไปทางไหนเบิ่งไม่เห็นมากินจักทีน่ะ
บ้านแกเองแต่มันร่วงมา เมื่อวันลมเมื่อวันก่อนมันไม่มีน้ำสักลูก
ในบ้านนะ
เปลือกเหลืองๆก็มีน่ะ
มะพร้าวน้ำหอมเลย
แกะข้าวน้ำหอมเอง
เดี๋ยวจะไป
แกะอยู่บนต้นก็มีแต่ว่า
เดี๋ยวจะไปสอยเอายาย จะเอามาทำ พันธุ์มันผมเพาะไว้ขอผู้ใหญ่ยาวมา
ก็สวนนอกนะ
ส่วนนอกไปดูแล้วไม่มี
สวนนอกจักมันมีไหม
ไปดูแล้วไม่มี
เออ
สวนนอกนะ
อืม
ไปไม่ได้
ไปเมื่อวานเนี่ย
นี่
นี่
ครับ
ไม่มีหน่วยเลยนะ
ไม่มีมีแต่หน่วยอ่อนๆยังไม่พอกินอ่อนซ้ำ
นี่
อืมยังอ่อนโพด
ก็บ้านก็มันก็ร่วงลงมาเมื่อวันฝนลมนั่นก็เห็นมีน้ำสักลูก
โอ้ยไอหมูมันลวกเองมันบ่มีน้ำดอกยายต้องซอยเอา
เออ
ไถได้ไหม
ได้
ไถ
ไทยวันไทยจะจะนานนั่น
ไถ
เดี๋ยวไทยออกมาก่อน
ปลูก
จีแวะไปไทยให้
ปลูกปลูกปลูกข้าวปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้กิน
ปลูกกล้วยนี่เอากล้วยไปดูแล้วยังว่าจะเอากล้วยนี่มาปลูก
ก็ไหน
อืม นั่นจักห้ากอนั่นสิชนะกินนี่ นี่ก็ตัดเอาไว้นั่นสองเครือยังเหลืออีกสามเครือนู่น
เออ
เรื่อยนะ
กล้วยยังไม่สุกเดี๋ยวจะตัดเดี๋ยวจะตัดมาอยู่มันยังไม่สุกตัดมาบ่มไว้สองเครือน่ะ
ได้ถ้าได้เงินเดือนออกไม่ได้ถาม
เดือนดอกได้สี่พันกว่าบาท
โอ้โห คือได้หน่อย
คุณได้หน่อย
ก็ได้สามนี่เอง
นี่
ครับ สี่พันห้าพันหกพันบางเดือนก็ไม่ออก
เออ
ถ้าไม่ถึงสามพันมันก็ไม่ออก
น่ะ
ครับ
โอ้โห
ไปตลาดนี่เลยว่าจะซื้อโทรศัพท์มาให้อยู่
อืม
ก็ได้เมื่อวานยายเฒ่ามาไหม
มา
มากินข้าวนี่เนี่ย
มามากินคนเดียว
ได้
ยายโอ้วันก่อนมา
อืม
เมื่อวานไม่ได้มาแต่อ้วนเมื่อวานแหเมื่อวาน
อืม
ทำเลแกน่ะดีเกินแกคือไม่เลี้ยงโอ้ยใครจะเลี้ยงแกเอ้ยวะ มีปัญญาดอกวะ บนเลี้ยงกบยังเหมาะเลยวะ
เออหลายๆไปแล้วคุยฐาน
ได้ห้าปุ๋ย
เออหาปุ๋ยก็แทงได้ไว้
พ่อได้ใช่ก็เอาไปเถอะ
อะไรใช่เนี่ย เหลืออีกเตาหนึ่งอยู่นั่นยังไม่ถมด้วยนั่น
อืม
คลิปก็บ่ได้ทำตั้งแต่สิบกว่าวันละ
อืม
ครับ บ่ออกอีกเดือนหนาเงินเดือน
แล้วไปนู่นแหละ รถน้อย
โอ้ มันเริ่มใหญ่แล้วต้นนี่
ๆอุ้ย ใหญ่
ไหน
มันเริ่มใหญ่แล้วต้นนี่เป็นไง
อืม อืม พ่อครัวอยู่เด้
อืม
อืม
กินไม่ละกินเขาเนี่ยไม่ได้กลัว
บ่ไปดูงานเขาก่อน
อืม
เพื่อได้ไถได้จีไปเอารถมาไถจะได้บ่เสียเวลา
อืม
พรุ่งนี้จะดูร้านให้เขาเดี๋ยวเขาไปธุระ
ทำไมเอารถไถทิ้งไว้หน้านี่
ไปไถจอดไว้นา
อืม
ครับ แต่ตอนเย็นบ่ได้มากินข้าวที่นี่ก็แสดงว่าไปใกล้นาย
ไปไปทาง
น้องมากอกไปหาทำคลิป
ไปแล้วมันออกอีกแล้ว
อืม เพราะพรุ่งนี้บ่ได้ทำงานพรุ่งนี้อยู่บ้านดูหลาน วานสสมาหาตัว
อืม
อืม
ใคร
เราสอลุงโลดนี่
สสไอ้สมบูรณ์
อืม
สมบูรณ์ซาลัม มาหาพาไปกินเขาวบ้านตะเดชเลี้ยงเขา
อืม
เลี้ยงเขาผมแล้วก็ไปกระท่อม
อืม ลุงลุงแบบ
มามาเล่นนี่
มาเล่น
มาหลิน
เพิ่นเป็น เอฟ ซี เลยเพิ่นดูคลิป
อืม
เออวันหลังวันหลังมาจีแวะมาเล่นกันนี่ด้วย
อืม
ปาจีน เกี่ยว ยาวิ่งข้าวเหนียวมาให้งัว บ่ได้ไปหลายวันหลายไปถึงโลกตึงๆรถไถไถทิ้งเลย <laughs> ขวด ลวกจนเขาบ่เห็นเขาเนาะมีแต่ยา
อืม
ไถแล้วนี่
คือแบบตัดให้มันหลัดหน่อย
ไถแล้วมันไม่มีเวลาเดี๋ยวยาย
อืม
รถมันยากงาน
ตัดให้มันหลัดคือเขา
ไถ ไถปรับจนหมด
อืม
ทับปรับทำร่องทำอะไรใหม่จนหมดที่พายหน่อยไปขุดร่องเอาผ่ามาปูเลี้ยงปลาเนาะ
อืม
ก็เลยตักปลากินดึง
อืม
เนาะ
ได้เรื่องก็ได้กินนี่เนาะ
อืมเลี้ยงไว้อยากมาได้ก็ตักมาทำกิน
อืม
อัพมันอัพแต่มันแข็งมันไม่ค่อยกิน
ขอบ้านก่อนเด้อ
ฮะ
ขอบ้านก่อน ไปดูงานเขาก่อน
ไป
ว่างานตอนเย็นถ้าไม่เห็นมาแสดงว่าไปใกล้นาย
อืม
อืม
ไอ้นายก็มาเรื่อยนี่
ไอ้นายไม่ค่อยได้มาดอกมันยาก
นี่
ครับเฝ้ามันเฝ้านี่มัน
อืม
อีไก่มันเข้ามาเสียงไอ้นาย
ฮะ
นี่มาช่างกิน
ช่างกินก็จะเหลืออยู่ พอได้ทุนคืน
เขาเข็นลงความหน่อยมันไม่กินเดินฉากเฉย
ไปแซมข้าวกันครับ ปูกัดข้าว เยอะเลยครับ ก็เลยมาแซมข้าวครับวันนี้ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็ขออภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ติดงานที่สวนนี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยเปิดน้ำใส่ข้าวนะครับ ก็ติดนาข้าวด้วยครับ ฝนไม่ตกก็ต้องเปิดน้ำใส่ข้าวนะครับ ก็เลยไม่มีเวลานะที่จะตอบคอมเมนต์พี่น้อง ก็ขออภัยพี่น้องไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
เสร็จแล้วครับ
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับ ผมดอนคิงคนละเขาก็ขอฝากผลงานคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้ เป็นกำลังใจนะเพื่อได้ทำคลิปต่อไปให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมกันต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ